ขี่มอเตอร์ไซค์ไปกางเต็นท์ชมทุ่งดอกกระเจียวกันที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามจังหวัดชัยภูมิกันฮะทุกคน เทศกาลทุ่งดอกกระเจียวที่จะจัดขึ้นเพียงปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นในช่วงฤดูฝนนะฮะทุกคนออกเดินทางไปด้วยกันครับ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Allseason เที่ยวทุกฤดูนะครับ ตอนนี้นะครับทุกคนผมก็อยู่ที่อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมินะครับสำหรับทริปนี้นะ ทุกคนผมก็ออกเดินทางมาที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามจังหวัดชัยภูมินะครับ อยู่ที่อำเภอเทพสถิตนะ ตอนนี้นะครับทุกคนเราก็อยู่ที่จังหวัดชัยภูมิแล้ว นี่นะครับ หลังจากที่เราเข้ามาทางเส้นเอ่อ อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะครับ ตอนนี้เรามาถึงจังหวัดชัยภูมิเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือป้ายประจำจังหวัดนะ นี่กับ ซี ที หนึ่งสองห้า ของเรานะทุกคน บรรยากาศดีมากนะ แล้วก็ถนนค่อนข้างดีเลยนะครับ อีก สี่สิบ กิโลเนี่ยเราก็จะถึงแล้วที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะทุกคน ดูฮะบรรยากาศใช้ได้เลย ไปฮะ เดี๋ยวเราออกเดินทางกันต่อดีกว่า
เดินทางมาถึงอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ สองร้อย กิโลจากกรุงเทพมหานครนะครับ เราเริ่มเข้าสู่พื้นที่ราบสูงที่เต็มไปด้วยภูเขาแบนราบ และอีกสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นได้เมื่อมาอำเภอเทพสถิตคือทุ่งกังหันลมขนาดใหญ่ เนื่องจากจังหวัดชัยภูมินะครับ มีภูมิประเทศเป็นช่องลมหุบเขาขนาดใหญ่นะ จึงทำให้เกิดโครงการกังหันลมผลิตกระแสไฟฟ้าขึ้นนะ
ตอนนี้นะทุกคนเราอยู่หน้าอุทยานนะครับ แห่งชาติป่าหินงามนะ คือตอนแรกเนี่ยกังวลเรื่องของกินมากนะครับ คิดว่าเป็นอุทยานที่แบบ เอ่ออยู่ห่างไกล หมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คิดว่าจะไม่มีพวกร้านอาหารหรือว่าของกินนะ แต่ผิดคาดครับ มีร้านอาหารเยอะมากนะ หน้าทางเข้าอุทยานนะครับ ห่างจากอุทยานเนี่ยแค่หนึ่งถึงสองกิโลนะ ทุกคน มีร้านอาหารร้านขายของ เยอะมากนะครับ แล้วก็มีพวกที่พักเนี่ยเนี่ยครับที่พัก ลานกางเต็นท์นะ เยอะมากเลย เออ ตอนแรกผมคิดว่าไม่มีนะ ก็ หมดเรือหมด ก็หมดห่วงเรื่องอาหารการกินนะครับ ตอนแรกนี่ก็ค่อนข้างกังวลนิดนึง กะว่าจะตุนเสบียงไว้นะ แล้วก็แบบไม่ออกมาเลย เรามาถึงแล้วนะครับ โอ้โหนะ อันนี้ร้านอาหาร ร้านขายของนี่ หน้าอุทยานเลย ทุกคน หายห่วงแน่นอน คือถ้ามาช่วงเทศกาล อ่า ดอกกระเจียวนะ ผมว่าก็ไม่มีอะไรน่าห่วงนะ เรื่องพวกของกินนะนะ เท่าไหร่นะครับพี่ หกสิบครับ ครับ นะครับเราซื้อ ticket เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปหาที่กางเต็นท์เราดีว่า เราจะได้ลานกางเต็นท์ตรงไหนเฮ้ยทุกคนนี่หน้าอุทยาน แจ๋วมากเลย มันก็จะมีลานเยอะอยู่แต่ว่าตรงโอ้โห ทุกคนในอุทยานก็ยังมีของกินอ่ะโคตรแจ๋วอ่ะ คนเยอะอยู่คนเยอะอยู่ เออหายห่วงเลยเรื่องของกิน บริเวณที่กางเต็นท์นะทุกคน ดูของกินเพียบเลย โอ้โหหายห่วงเลย <laughs> วันนี้นะของกิน ตรงนี้นะทุกคนลานกางเต็นท์ เยี่ยมมากเลย อยู่ใกล้ๆห้องน้ำ เฮ้ยเดี๋ยวเราไปวนดูก่อนทุกคน ลานกางเต็นท์กว้างอยู่แต่ว่ามันจะไม่ใช่แนวราบนะ ข้างล่างนู่นก็กางได้นะ ตรงนี้ก็กางได้ที่สำคัญนะทุกคนตรงนี้อยู่ใกล้ห้องน้ำด้วยแหละ นี่อยู่ใกล้ ห้องน้ำ ดู เดี๋ยวเราหาแถวนี้แหละ อ่าตรงนี้นะทุกคนผมว่าเยี่ยมเลย ตอนนี้นะครับทุกคนเราก็มาถึงลานกางเตนท์อุทยานแห่งชาติป่าหินงามแล้วนะจังหวัดชัยภูมินะครับทุกคนอำเภอเทพสถิต เรามาดูลานกางเต็นท์กันนะครับที่เราขี่เข้ามาเมื่อกี้นะ นี่ครับ บรรยากาศลานกางเต็นท์นะ ไม่ค่อยมีเต็นท์เลยนะตรงเนี้ยอันนี้คือหน้าทางเข้าอุทยานนะครับผมไม่แน่ใจว่าข้างหน้าเนี่ยมีลานอีกหรือเปล่านะแต่อันนี้คือ อยู่ข้างหน้าทางเข้าเลยแล้วเขาก็เขียนว่าจุดบริการกางเต็นท์นะครับ คือต้องบอกว่าช่วงนี้อาจจะเป็นฤดูฝนนะคนก็เลยไม่ค่อยมากางเต็นท์กัน ผมว่าส่วนใหญ่เขาน่าจะไป นอนบ้านพักกันมากกว่านะครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกดูฮะ นี่ฝนก็เพิ่งตกมานะยังตกไปปลอยอยู่เลยแล้วฝนก็ นั่นแหละครับ มันก็จะค่อนข้างชื้นหน่อยนะ ดูฮะ ตรงนี้ก็ไม่มีคนกางเต็นท์เลยนะมีแค่ พี่ ที่เขาขับรถสไตล์รถจี๊ปแคมปิ้งมานะครับแล้วก็ กางเต็นท์หลังคารถนะก็ ไม่เปียกพื้นนะดีเลย ดูของเรานี่เดี๋ยวเราจะมาเซตแคมป์ของคืนนี้กันนะครับ ป่ะ เดี๋ยวเราไปกางเต็นท์ให้เสร็จกันดีกว่าป่ะ
ตอนนี้นะครับทุกคน เรากางเต็นท์เสร็จเรียบร้อย แต่ว่า ฝนตกนะทุกคนฝนตกตลอดเวลาเลยนะครับ เมื่อกี้กางเต็นท์ก็ฝนตก เนี่ยตกอย่างเงี้ยตลอดเวลาก็เลยต้องแบบ รีบกางเต็นท์นะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วแคมป์เราคืนนี้ เราคาดว่าฝนเนี่ยน่าจะตกตลอดทั้งคืนนะครับ แล้วก็ เลือกที่กางเต็นท์ได้ไม่ค่อยดีด้วยนะครับ รอบนี้ สองจิตสองใจอยู่ตอนแรกเลือกตรงนี้เพราะว่าไม่ค่อยมีคนผ่านนะครับ ข้อเสียก็คือมันจะมีร่องน้ำหน่อย เมื่อกี้ก็เลยต้องออกไป ขุดร่องน้ำให้น้ำมัน มันไหลหนีเต็นท์ไปนะครับ ดูฮะฝนตกตลอดเวลาเลย ข้างนอกเนี่ยแบบฝนตกแล้วก็หมอกเยอะมากนะ แต่ เดี๋ยวออก เดี๋ยวพาออกไปดู ตอนนี้ขอจัดของในเต็นท์เราให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ไป เคลียร์ของก่อนตอนนี้เริ่มแฉะแล้วฮะ นี่นะครับทุกคน ไม่ต้องออกไปไหนไกลเลย ของกินนี่อยู่อยู่หน้าเต็นท์เราเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ เขาก็เริ่มเก็บกันบ้างแล้วนะ จริงข้างนอกก็มีของกินเยอะนะ เป็นไงครับเมื่อกี้นะบรรยากาศแคมป์เราบอกเลยว่า <laughs> ไปกางอยู่มุมมืดนะ ดูที่แคมป์ครับ ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนู้นที่เป็นไฟแวบๆนะครับ คือแคมป์ของเรานะ ตรงนี้นะมันก็ยังมีที่ให้กางอยู่นะครับ นี่ตรงนี้นะกางได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่โล่งๆเลย ไม่ค่อยแฉะด้วยนะครับ เป็นลานหญ้านะ ตอนนี้หกโมงกว่าแล้ว เราไปหาของกินนะครับ เสียงจักจั่นนี่ ร้องกันระงมเลยฮะ เดินออกมาจากหน้าเต็นท์นิดเดียวนะ เราก็เจอของกินแบบ อย่างเยอะอะครับ นี่นะก็บรรยากาศนะครับ อุทยานแห่งชาติป่าหินงามอำเภอเทพสถิตจังหวัด ชัยภูมินะ ฤดูฝนแบบนี้นะไม่ต้องห่วง ฝนตกตลอดเวลา ดูสิฮะ หน้าลานกางเต็นท์เนี่ยของกินเพียบเลยอะหายห่วงเลย หน้าอุทยานก็จะมีร้านอาหารเยอะแยะมากมายเลยนะทุกคน ฝนตกอากาศชื้นๆอย่างนี้นะ ได้ซดน้ำซุปร้อนๆสักถ้วยนะครับ บอกเลยว่ารู้สึกดีสุดๆไปเลยนะ กลับมาที่แคมป์ของเราเรียบร้อยนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ สามทุ่มนะ อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ฝนไม่ตกแล้ว เดี๋ยวให้ดูภายใน บรรยากาศค่ำคืนการ นอนหลับของเราคืนนี้นะครับ ดูนะครับ เจ้าเต็นท์ DOD Rider one pole ผมก็ ค่อนข้างค่อนข้างที่จะกว้างอยู่นะ อันนี้คือห้องครึ่งนะครับ นี่นะ ห้องครึ่ง อันนี้มันอาจจะตกมาหน่อยนะเนี่ยอาจจะตกมาหน่อยเพราะว่าผมกางไม่ค่อยดีนะ แต่ก็โอเคนะครับ พื้นที่สำหรับคนเดียวนี่กว้างขวางมาก แล้วข้างนอกนี่นะครับ ดูครับ ผมก็จะ เก็บของนะ พวกสัมภาระต่างๆไว้ข้างนอกนะฮะ ดูฮะ นี่นะครับทุกคนภายในเต็นท์นะ อันนี้คือสัมภาระ พวกกระเป๋าต่างๆนะครับ ผมก็จะปิดซิปแล้วก็รูดเก็บมันให้ดีนะ เพราะว่า อย่างที่บอกว่านะว่ามันเป็นฤดูฝนนะ ฝนตก สิ่งที่กลัวที่สุดก็เป็นพวกสัตว์เลื้อยคลานนะครับ เราคงไม่อยากแบบเปิดกระเป๋ามาแล้วจะเอตัวอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ ก็เลย ปิดให้สนิท ทุกกระเป๋านะครับ เพื่อไม่ให้มีตัวอะไรมุดเข้าไปนะ ทุกคน เนี่ยครับ ตรงนี้เก้าอี้เราตัวหนึ่งตั้งไว้ นี่นะครับ เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวช่วงนี้ก็ใกล้ได้เวลานอนแล้วนะครับ ทุกคน เพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องตื่นกันแต่เช้านะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศตอนเช้าที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามกันครับ ไปนอนแล้ว สวัสดีเช้าวันใหม่ของการเดินทางนะครับทุกคน วันนี้ ตอนเช้านะครับ เราก็ ตื่นมาแบบอากาศเย็นๆนะ กลางคืนก็ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะ ตอนเช้าๆเนี่ยอากาศชอบเย็นนะครับ เป็นทุกที่เลยนะ แล้วก็หมอกเยอะมากนะครับ เรียกว่าแบบหมอกปกคลุมไปทั่วทั้งพื้นที่เลยนะทุกคนตอนนี้ ดูครับ นี่เราเดินออกมา อ่าหน้าลานกางเต็นท์แล้วนะทุกคน ข้างหลังแล้วนะครับ ฝนก็ตกตลอดเวลานะ แต่ดีหน่อยไม่ได้ตกหนักเท่าไหร่ นี่ครับ ข้างหน้าก็มี ร้านขายของอยู่นะ ค่อนข้างโอเคอยู่ นี่นะครับทุกคนเราก็ มาถึงแล้วตรงที่เขาเป็นรถบัสให้นั่งไปเที่ยวนะ ก็ ปัจจุบันนี้นะครับ เราก็จะต้องนั่งรถ เที่ยวไปนะ รถบัสนะครับ ของอุทยานนะ นี่นะครับทุกคน ทุ่งดอกกระเจียว หนึ่งจุดห้า กิโลนะ แล้วก็ผาสุดแผ่นดิน แล้วก็ มอหำตั้งนะครับ นี่นะสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ใกล้ๆกันเลย เดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยวตรงนี้กันนี่แหละ ไป เดี๋ยวเราไปหารถบัสกันครับ นี่นะครับทุกคนเราก็ขึ้นมาบนรถรางแล้วนะครับ หนึ่งจุดห้า กิโลนะ ไป เดี๋ยวเรานั่งชมวิวบรรยากาศชิวๆไปกันนะ สำหรับการเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆนะครับทุกคน เราจะต้องนั่งรถบัสของอุทยานไปนะครับ ก็จะมีค่าบริการคนละ สามสิบ บาท ระยะทางโดยประมาณที่รถบัสจะจอดเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าถ้าไม่ใช่ช่วงเทศกาลเนี่ยเราก็สามารถขี่รถขึ้นมาเองได้นะครับ แต่พอเป็นช่วงเทศกาลเนี่ยเราก็จะต้องนั่งรถบัสของอุทยานกันขึ้นมานะ และบอกเลยนะครับว่าเช้านี้บรรยากาศที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามมันสวยมากๆเลยฮะ เรานั่งรถมาถึงแล้วนะครับ จุดชมวิวนะ นี่จุดชมวิวผาสุดแผ่นดิน ห้าสิบ เมตรนะครับ ทุ่งดอกกระเจียว สามร้อยห้าสิบ เมตร นี่นะครับ ป้ายบอกทาง โอ้ คนเยอะมากนะ ก็ข้างบนนี้เขาจัดการค่อนข้างดีนะ ทุกคนห้ามนำอาหารขึ้นมารับประทานนะ นี่คนก็เยอะนะ เพราะว่าเป็นวันหยุดยาวนะครับ ก็ ถือว่าเป็นช่องที่พามาเที่ยวช่วงวันหยุดยาวแล้วกันนะครับ ได้สัมผัสบรรยากาศที่วันหยุดเราจะได้รู้ว่าคน บรรยากาศวันหยุดนี่เป็นไง ไป เดี๋ยวเราไปที่แรกผาสุดแผ่นดินกัน เดินแป๊บเดียวนะครับทุกคน เรามาถึงผาสุดแผ่นดินแล้ว ดูฮะโอ้หมอกฝนละอองฝนเยอะมากนะ ดูดิ แนะนำว่าให้พกเสื้อกันฝนบางๆมาด้วยก็ดีนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะป่วยเอานะ เพราะว่าไอหมอกเนี่ย ไอฝนเนี่ยมันลงตลอดเวลานะทุกคน ดูครับ นี่นะผาสุดแผ่นดินทุกคน สวยมาก ไม่มีวิวอะไรให้ดูหรอกตอนเนี้ย เพราะว่ามีแต่หมอกนะทุกคน ดูครับ จุดแรกของเราเลยอะผาสุดแผ่นดิน
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never sleep.
แนะนำนะ เสื้อกันฝนนะ อย่าลืมนะครับ ถ้าใครมาฤดูนี้นะ ต้องอย่าลืมเสื้อกันฝนเด็ดขาดนะครับ ดูครับ อย่างน้อยก็ช่วยให้เราไม่เปียกได้นะ ดูครับ เพราะว่าอากาศไม่แน่นอนนะทุกคน ลมเนี่ยจะพัดไอฝนมาตอนไหนก็ไม่รู้ฮะ ดูดิ เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่ ไปครับ ที่แรกของเรานะ ผาสุดแผ่นดิน เดี๋ยวเราชมวิวถ่ายรูปเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่าครับทุกคนไป ไปครับทุกคนไปกันต่อ เดี๋ยวเราไปเดินดูทุ่งดอกกระเจียวกัน นี่เรายังไม่เจอดอกกระเจียวเลย ไปตอนนี้นะครับทุกคนเราก็มาถึงทุ่งดอกกระเจียวแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ค่อยเจอดอกกระเจียวนะ น้อยมากเลย นี่นะครับบรรยากาศทุ่งนะ ดู ดอกกระเจียวก็ดูไม่ค่อยดกเท่าไหร่นะ แต่ว่าบรรยากาศดีมากครับ นี่ครับบรรยากาศรอบๆเหมาะกับมาเดินเล่นมากเลย นี่ครับทุกคนตรงนี้เยอะมาก สำหรับดอกกระเจียวนะทุกคน หนึ่งปีเนี่ยเขาจะมีโอกาสบานแค่หนึ่งครั้งนะ โดยช่วงที่เขาจะเริ่มบานสะพรั่งเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ฝนเริ่มตกชุกๆนะครับ ก็คือช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคมนะ แต่สำหรับผมนะครับ ผมคิดว่าที่นี่ไม่ได้มีแค่ดอกกระเจียวนะ แต่ยังมีเส้นทางธรรมชาติเนี่ยที่สวยมากๆอีกหนึ่งอุทยานนะครับ บอกเลยว่าเป็นอีกสถานที่ที่ผมประทับใจมากเลยในการเดินทางนะ ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นรถกลับข้างล่างกันนะฮะ เราก็เดินกลับมาจุดขึ้นรถของเรานะ เราก็มารถอ่าจะบอกว่ารถเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปกลับคันเดิมนะครับ เราจะอยู่นานเท่าไหร่ก็ได้นะ แล้วเราก็เดินมาขึ้นรถ ขึ้นรถคันไหนก็ขึ้นไปได้ครับ ไป เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ลานเลย หิวข้าวแล้วฮะ ตอนนี้นะครับทุกคนเราก็ลงมาจากรถรางแล้ว เราแวะก่อนนะครับ
หินงามจะเป็นรูหินนะครับจำพวกหินนะครับ
เด็กๆเพียบเลย
ก็จะไปทางด้าน
นี่นะครับจริงๆมีอีกจุดให้แวะนะ ตรงนี้เรียกว่าลานหินหน่อนะทุกคน
ซึ่งหินจำพวกนี้นะครับก็จะมีอายุราวๆราวๆแปดสิบถึงสองร้อยสามสิบ
ดูเหมือนจะเป็นแบบว่า ลานหินธรรมชาตินะครับ
นะครับ
ที่เก่าแก่มากๆนะ แล้วก็มาแวะถ่ายรูปได้นะครับ บรรยากาศก็ดีเหมือนกัน เราไปดูบรรยากาศลานหินหน่อกันครับลานหินหน่อนะครับ อีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวของอุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะ ลานหินหน่อเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นเสาหินนะครับ ซึ่งเป็นเสาหินที่มีอายุมากกว่าร้อยล้านปีนะ เป็นเสาหินดึกดำบรรพ์นั่นเองนะครับ สามารถมาเดินเล่นแล้วก็ถ่ายรูปดูวิวสวยๆได้ที่ลานหินหน่อกันนะ กลับมาถึงลานกางเต็นท์แล้วนะครับ ทุกคนก็เที่ยวเสร็จแล้ว จริงๆเขามีอีกจุดหนึ่งนะ ลานหินงามนะครับ เป็นที่ตั้งของมอหำตั้งนะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้แวะนะครับ วันนี้ก็พอแล้ว เดี๋ยวตอนเนี้ยออกมาหาของกินก่อนนะครับ บริเวณลานกางเต็นท์นะเขามีร้านค้าแล้วก็ร้านขายของเนี่ยเยอะมากทั้งร้านอาหารแล้วก็ร้านขายของนะครับ นี่นะครับบรรยากาศที่ลานกางเต็นท์นะ ดูครับ มีของขายเยอะแยะไปหมดเลย เสี่ยงโชคก็มี ใช่ครับ กลับมาที่ลานกางเต็นท์ของเราต่อนะครับ ทุกคน เราก็ได้ของกินมาแล้วนะ วันนี้ นี่เลย หมูปิ้งข้าวจี่แล้วก็ไข่ปิ้งนะครับ ไข่ทรงเครื่อง
วันนี้แบบ กินอิ่ม นอนหลับสบาย นอนหลับสบายมากนะทุกคนเมื่อคืนคือ ไม่อยากจะตื่นเลยนะครับ เมื่อเช้าอ่ะเพราะบรรยากาศมันดีมากนะ ดูบรรยากาศแคมป์เราครับตอนนี้นะเก้าโมงครึ่งนะทุกคน บรรยากาศดีมาก แล้วตรงนี้นะครับบอกเลยว่าแทบไม่มีคนมากางเต็นท์นะ เต็นท์น้อยมากๆนะครับ นี่ดูบรรยากาศเต็นท์เรา โอ้โห ท่ามกลางป่า ต้นไม้นะครับ ไม้เต็งนะ สูงใหญ่แล้วก็มีหมอกลอยละล่องมัน เป็นอะไรที่ดีมากอะทุกคน แต่ว่าตรงนี้จะเป็นหน้าทางเข้าอุทยานนะครับ ถ้าเข้าอุทยานจ่ายตังค์มาปุ๊บ เลี้ยวซ้ายเข้ามาในลานเลยจะมีลานเลย ตรงนี้จะอยู่หลังร้านค้าค่อนข้างไกลอยู่ นี่ให้ดูรอบๆนะครับ มีเต็นท์อุทยานหนึ่งหลังนะ แล้วก็ มี พี่ จี เอส พันสองนะ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะ ขี่มากางเต็นท์เมื่อคืนนะครับ ตอนค่ำๆนะ ดูครับ บรรยากาศดีมาก ตอนนี้ก็หิวแล้วทุกคน เดี๋ยวไปกินข้าวแล้วก็กินกาแฟกันนะครับ